โว้ว กูลงมาที่ไหนก็ไม่รู้ ห้ามสูบบุหรี่โอเค เฮ้ย ป้ายระวังกวาง เฮ้ย เสียงอะไรและนี่อะไรเนี่ย คาบิบาร่าน่าสงสารจังเกิดอะไรขึ้นกับมึงวะเนี่ย อุ๊ยอะไรเนี่ย ป้ายบอกทางไปทางซ้ายไปที่ตั้งแคมป์ไปข้างหน้าไปจุดล่ากูจะไปไหนดีไปแคมป์ก่อนดีกว่า เอา มีคนว่ะ อุ๊ย แล้วมีให้เดินทะลุไปอีก เชี่ยเอ้ยแป๊บหนึ่ง คุยกับไอ้พวกนี้ก่อนไงไหมยินดีที่ได้เจออ๋อกูรู้จักมึงเหรอเนี่ยไงเจนเป็นไงบ้างฉันเพิ่งกลับมาจากเดินป่ากับเจคอบอะแล้วฉันก็มาพักผ่อนสักหน่อยเจ๋งพวกเราทั้งหมดอาจจะได้ไปด้วยกันในภายหลังนะถ้าอากาศเป็นใจแน่นอนอันนี้ใครอีกเนี่ย เจคอบอ๋อโอเคพวกในที่สุดโคตรดีใจที่ได้เจอมึงเลยว่ะกูคิดว่ามึงจะไม่มาแล้วเนี่ยแต่กูรู้ว่ามึงจะมาใช่ขอโทษนะเว้ยที่ให้พวกมึงสองคนรอกูเนี่ยแม่งรถติดว่ะทำให้เสียเวลาไปหลายชั่วโมงเลยไม่เป็นไรพวกเรื่องนี้แม่งเกิดขึ้นอยู่แล้วฉันกับเจนไปเดินป่ามานะแล้วก็กำลังจะย่างมัดเมลโล่โอ้เยี่ยมเลยกูช่วยอะไรมึงได้ไหมวะถ้ามึงต้องการแล้วก็นะมึงไปเก็บพวกเศษกิ่งไม้นะเพื่อมาก่อไฟในขณะที่กูไปเตรียมของอื่นๆเอาละ ไปเก็บเศษไม้ ไม่น่าดีว่ะ ก็ต้องไปเก็บในนู้นนะสิ นั่นแหละดู มันมีให้กูเก็บ GG โอ้โหมาอยู่อะไรตรงนี้วะ เฮ้ย เรียบร้อยแล้วกูเก็บมาหมดแล้ว ก่อไฟเลย โหอย่างส้มมาร์ชเมลโล่พวกนี้แม่งอร่อยจัดเลยว่ะเวยเอ้ยมึงดูท้องฟ้าดิแม่งใกล้จะมืดแล้วว่ะกูควรเตรียมเต็นท์ก่อนที่มันจะมืดสนิทไปเลยอะแม่งเอ้ยกูลืมของกูไว้ในหลังรถว่ะงั้นมึงก็ควรไปเร็วๆเลยแล้วมึงต้องการไฟฉายไหมวะกูมีของกูอยู่อะแต่ขอบคุณกูควรไปละ จะโดนอะไรไหมเนี่ย ต้องโดนแหละ แม่งอย่างไกลเลย ไอ้ที่นี่ใครเนี่ย โหมีปืนด้วยว่าอย่างไงพวกกำลังทำอะไรอยู่ในเวลานี้เนี่ยฮะผมกำลังไปเอาอะไรบางอย่างในรถของผมอะก่อนที่มันจะมืดงั้นคุณคงเป็น camper สินะฉะนั้นคุณควรระวังด้วยนะฉันไม่รู้ว่าอะไรมันทำแบบนี้แต่อาจจะเป็นสัตว์ป่าที่อยู่แถวๆเนี้ยถ้าคุณเห็นหรือได้ยินอะไรแปลกๆแล้วก็คุณสามารถขึ้นไปจุดล่าได้นะผมทำงานอยู่ที่นั่นขอบคุณครับผมจะจำไว้ขอให้มีวันที่ดีครับเช่นเดียวกันพวกตั้งแคมป์อย่างปลอดภัยนะ โอเคถึงแล้ว เอามาไอ้เหี้ยเต็นท์ โอ้โหหยิบเต็นท์ทำไมต้องมืดเลยล่ะไอ้เหี้ยมึงหยิบเหี้ยอะไรนานขนาดนี้เนี่ยเอาละ กูว่าไม่รอดแล้วว่ะ ยังมืดเลย เหี้ยเนี่ย เฮ้ย มึงออกมาอย่างนี้เลยเหรอไอ้เหี้ย What the fuck โอเคไอ้เหี้ยนี่แหละที่มันแดกคาปิบาร่ากูต้องวิ่งไปข้างหน้าใช่ไหม ไม่ต้องไปแล้วแคมป์ตายห่ากันหมดแล้วป่ะ โอเควิ่งไปแคมป์ อุ้ย อ้าวมันเลิกตามว่ะ โอเค แล้วเพื่อนเพื่อนกูเหมือนจะโอเค เป็นชิ้นๆเลย Holy shit กูต้องออกไปจากที่นี่ยังไม่ต้องออกหรอกไปดูไอ้นี่ก่อนกระท่อมนักล่า นักล่าแกยังอยู่ไหม What เสียงอะไรโอเคและนี่ปืนมีเลือดด้วยแกไม่อยู่แล้วล่ะแต่เหลือปืนไว้ให้ว่ะ เอามาเลย เดี๋ยวกูฆ่ามันเอง เอาล่ะวิ่งขึ้นรถ แม่งต้องโผล่มา แน่ๆมาแล้วมือเอ้านัดเดียวเลย What เฮ้ยยิงอีกนัด อะไรวะเอ้ยเอาอีกนัด เฮ้ย Good ending โอเคยิงไป3นัดนะถือว่ากระจอกนะนั่นตายง่ายเลยคุณฆ่าสิ่งมีชีวิตที่ตามล่าคุณเพื่อนของคุณยังคงตายแต่อย่างน้อยมันก็ไม่สามารถทำร้ายใครได้อีกคราวนี้กูจะหนีกูจะไม่ยิงมัน เฮ้ย กูไม่วิ่งมันก็ไม่วิ่งว่ะ ฮะ เอ้า ว้ายแม่ไอ้เหี้ยนี่ เอาล่ะอันนี้เห็นเพื่อนโอ้โนเพื่อนตายโอเคแล้วกูวิ่งกลับเลยช่างแม่งไม่ต้องฆ่ามันหรอก ไปแล้วเหี้ยกลับบ้าน เป็นไง ฉากจบแบบธรรมดาคุณไปที่รถของคุณได้และขับออกไปจากจุดตั้งแคมป์คุณแจ้งทุกอย่างให้ตำรวจฟังพวกเขาไม่พบอะไรอย่างอื่นนอกจากศพของเพื่อนคุณอีกฉากจบหนึ่งน่าจะเป็นฉากที่กูโดนแดกว่ะ เฮ้ยไอ้กวาง สวัสดีไอ้กวาง โอเค ตกใจทำไม โอ้โหโดนแดก Bad ending คุณน่าจะถูกสัตว์ป่าฆ่าตายระหว่างตั้งแคมป์ชิ้นส่วนของคุณถูกพบในอีกหลายสัปดาห์ต่อมา กด E เพื่อ start ว้าว เอาละเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอาละเปิดประตูได้ไหม เปิดไม่ได้ประตูล็อก อุ้ย กูเอาไอ้เหี้ยนี่มาทำไมเนี่ย เปิดประตูโอเคเปิดได้แล้ว หาในถุงนี้คือเมียกูเนี่ยไปกำจัดภรรยาตัวเอง โอ้ทะเลว่ะ หย่อนลงทะเลเลยใช่ไหม อุ้ยโอเค จุดนี้ โยนไปเลย bye bye เมีย จุดไฟที่ประภาคาร แล้วนี่อะไรเนี่ย มันชี้กู อุ๊ยอ๋อโค ทำทุกอย่างเป็นปกติ ทั้งที่เพิ่งโยนเมียลงไปเมื่อกี้เอาละ จุดไฟ คันโยก อู้เรียบร้อยโอเค อย่ามาหลอกกันนะเมีย ลงน้ำไปแล้วอ่ะ อย่าหลอกกันเลยกลับบ้านเนาะ เฮ้ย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  แสงอะไรอะกระพริบกระพริบ อ๋อไฟนี่กระพริบ เอาล่ะเข้าบ้านนอนดีกว่า วันที่หนึ่ง จุดไฟประภาคารอีกแล้ว เอาจุดไฟ เรียบร้อยกลับเข้าบ้านอีก ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกอย่างปกติดี อุ๊ยไม่เข้าบ้านคืออะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ยสิ่งเก่าจะมาใน5วันอะไรเก่าๆเมียกูเหรอโอเคเข้าบ้านได้ยังโอเคเข้าได้แล้วเอาล่ะวันที่สอง ว้าย อะไร โคไม่พอแล้วต้องการเนื้อเหรอ เนื้อหนูโอเค เอาหนูไปแดกประภาคาร ไฟติดเริ่มแปลกๆขึ้นเรื่อยๆแล้ววะ วันที่สาม เอาอีกแล้วมันคุยกับกูอีกแล้ว อะไรบางอย่างมีชีวิต เคมีปลาว่ะเอามาดิ ยังดิ้นอยู่เลย อะไร โอ้โห ก็มีเนื้อมีหนังแล้ว เฮ้ยหายใจแรงว่ะ เอาปลาไป มีชีวิต โอเค นอน วันที่สี่ เอาอีกแล้ว อีกเอาอีก เอาเนื้อมาอีกอะไรอีกอะคราวนี้ นก เอาไปแดก เฮ้ย มันจะเริ่มชิบหายขึ้นเรื่อยๆแล้วนะอย่างสุดท้ายอาจจะเป็นกูนะ วันที่ห้า วันนี้มันน่าจะมาแล้วล่ะไอ้อะไรเก่าๆนั่นน่ะ ประภาคาร อุ้ยมันติดของมันเองว่ะ ไอ้เหี้ย โอเคนี่ใช่ไหมสิ่งเก่าๆมันคือคาเคน เฮ้ย เอามาให้หมด เอาตัวมึงมา เอาตัวมึงมา เอาเนื้อ ไอ้เหี้ยมันจะเอากูแล้ว อุ๊ยมีขวานไว้ให้เฉือนเนื้อตัวเองออกไป ขากูเอาไปแดก โอเค อร่อยไหมไอ้เหี้ยขากู แม่งเอ้ยกระโดดขาเดียวเลยกู โหเดินช้าเลยไอเวนโอ้ไม่ดีละเฮ้ย UFO เหรอ เฮ้ย หมายความว่าไงเนี่ยค่อยๆดับ ดับหมดแล้ว เกิดอะไรขึ้น อะไรเนี่ยกูโดนอะไรกูโดนอะไร What? เมื่อกี้กูน่าจะพลาดของดีไปอย่างมากเลยแหละแล้วเมียกูก็ไม่ได้มาหลอกกูนะแม่งมีตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยคุณเป็นนักฆ่ารับจ้างค้นหาเป้าหมายดร.มิลเลอร์และกำจัดเขาซะจากนั้นกู้คืนไฟล์ลับที่มีข้อมูลเกี่ยวกับโปรเจกต์ DECAY โอเค มาว่ะต้องไปฆ่าดร.มิลเลอร์ไปเอาไฟล์ลับแล้วก็กลับขึ้นรถ เข้าใจละเอาละดร.มิลเลอร์มึงอยู่ไหนวะ อุ้ย ทำไมกด E ยิงวะ แขนใครเขาเนี่ย เว้ย นั่นมันเหี้ยอะไรน่ะ เฮ้ยอยู่ไหนอะมึงอะอุ๊ย ใครวะ ฆ่าด็อกเตอร์มิลเลอร์ขีดฆ่าไปแล้วเอ้านี่ด็อกเตอร์มิลเลอร์เหรอเนี่ยไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ทันฆ่าแกเลย มีโน้ตฉันชื่อด็อกเตอร์มิลเลอร์ฉันทำงานโปรเจกต์ลับที่เรียกว่า DECAY ฉันและเพื่อนร่วมงานมีแลบที่เราทำการทดลองกับมนุษย์เราสร้างเซรั่มชนิดพิเศษที่ทำให้คนธรรมดาแข็งแรงมากขึ้นกล้ามเนื้อของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นแบบว่าทวีคูณแต่ก็แลกมาด้วยสมองเนี่ยจะเริ่มเสื่อมทำให้เกิดผลข้างเคียงได้แก่โมโหหน้าตาผิดรูปและก็กินเนื้อคนเนื่องจากผลลัพธ์ดังกล่าวห้องทดลองจึงถูกปิดแต่ฉันยังคงทำงานในโปรเจกต์นี้อย่างลับๆห่างไกลจากเมืองฉันเซอร์ไพรส์ที่ฉันสามารถฝึกหนึ่งในตัวทดลองโดยการให้มันกินเนื้อมนุษย์แต่ในช่วงเวลาสั้นๆอาหารฉันก็หมดนั่นหมายความว่ามันจะมากินฉันเป็นรายต่อไปฉันขอยอมตายด้วยมือของตัวเองดีกว่าใครก็ตามที่มาเห็นนี่นะวิ่งซะโอเคด็อกเตอร์แกฆ่าตัวตายนี่หว่าแกไม่มีเนื้อคนป้อนมันแล้วชิบหายละกูจะรอดไหมเนี่ยไม่เป็นไรกูมีปืน อันนี้น่ายิงระเบิดได้ปะ น่าสนใจ ตู้เซฟว่ะ โอเค เอามา ไฟล์ลับโอ้ย เชี่ยและแม่งมาและชิปเพื่อวิ่งเฮ้ย มึงมาดิมาดิกูนักฆ่ารับจ้างกูนักฆ่ารับจ้างโอ้ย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 ดูมันวิ่งไอ้เหี้ยโอ้โหวิ่ง วิ่งได้โง่มากมึงนี่ถังระเบิดปะ ยิงระเบิดปะ โอเคไม่ไม่ไม่ <laughs> ไม่มีระบบนั้น โอเคมันไม่ตายแล้วแหละเลิกยิงแม่งดีกว่า กลับบ้านดีกว่า โอเคไม่ตายจริงๆขึ้นรถเลย ไป โอเคแล้วให้ปืนกูมาทำไมวะกูไม่ได้ยิงอะไรเลยสักอย่าง